Tech It Easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Tech It Easy รู้ทันรู้ไวเข้าใจ Tech นะครับ อยู่กับพี่มิ้งคอมทูเดย์เช่นเคยนะครับ นาทีกว่าๆหรือ 3 นาทีกว่าๆที่เราจะใช้เวลากันสั้นๆกับ podcast ในตอนนี้ เป็นเรื่องคิดจะแอบเข้ากลุ่มเหรอ ไม่มีทาง ก็คงจะเคยได้ยินเรื่องที่มีใครก็ไม่รู้นะฮะ แอบเข้ามาอยู่ในกลุ่ม LINE ของเรา วันนี้พี่มิ้งก็เลยจะนำเทคนิคป้องกันคนแอบย่องเข้ามาในกลุ่ม LINE แบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Techhub ได้มีการนำมาแชร์ไว้ใน Facebook ของ Techhub เป็นเทคนิคง่ายๆ พี่มิ้งก็เลยขออนุญาตเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับ อายุน้อยร้อยกรุ๊ป อันนี้น่าจะเป็นคำที่เราแซวๆกันสำหรับคนที่มีกลุ่ม LINE เยอะๆ เชื่อว่าหลายคนนะครับเป็นสมาชิกกลุ่ม LINE อยู่จำนวนมหาศาลทั้งกลุ่มเพื่อคุยงาน กลุ่มเพื่อน กลุ่มครอบครัว แต่รู้ไหมครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีผู้ไม่หวังดีเนี่ยแอบย่องเข้ามาในกลุ่มของเราหวังซุ่มดูดข้อมูลที่คุยกันแบบลับๆ ใครเกิดเผลอส่งพาสเวิร์ดหรือว่าเลขบัญชีก็มีแววถูกแฮ็กแบบไม่ทันรู้ตัวนะครับ มีหลายกลุ่มโดนแล้วนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มไลน์ที่เปิดทิ้งไว้แบบไม่มีคนดูแลหรือพูดง่ายๆว่าไม่มีแอดมิน วันนี้พี่มิงก็เลยมีวิธีเฝ้าระวังผู้ไม่หวังดีที่แฝงเข้ามาใน LINE Group มาบอกกัน ป้องกันคนแอบย่องเข้ากลุ่มไลน์แบบไม่ทันตั้งตัวทำยังไงได้บ้างคือ 1หมั่นเช็คจำนวนสมาชิก อันนี้สำคัญมาก เราต้องดูว่าจำนวนสมาชิกที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง โดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นเนี่ยมีนัยยะสำคัญอย่างไรว่าเราเป็นคนเชิญหรือใครเป็นคนเชิญ ซึ่งเราอาจจะตั้งกฎกติกาในกลุ่มว่าใครก็ตามที่จะเชิญเพื่อนคนใหม่เข้ามาในกลุ่มเนี่ยให้ขออนุญาตแอดมิน ถ้าไม่ขออนุญาตเราจะลบทิ้ง อันนี้ก็เป็นการป้องกันไม่ให้คนแอบเข้ามาในกลุ่มแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นเอง 2 นะครับ จับตาจำนวนคนอ่านถ้าเยอะปกติก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดมัน เอ๊ะ จริงๆแล้วคนในกลุ่มมีอยู่ 5 คน แต่ทำไมคนอ่านมันขึ้นว่าอ่าน 7 คน และอีก 2 คนมาจากไหน อันเนี้ยคงต้องไล่เช็คดีๆแล้วว่ามีใครแอบเข้ามาหรือเปล่านะครับ 3 ข้อมูลที่สำคัญเนี่ยต้องย้ำเลยนะครับว่าไม่ควรส่งใน LINE เช่น password เลขบัญชี รหัสหลังบัตรเครดิต อันนี้ซีเรียสมาก อย่าส่งในกลุ่ม LINE นะครับ 4 เข้าไปตั้งค่า off invite by link or QR code ในหน้า Group Setting กันไว้ก่อนนะครับ รับรองว่าด้วยวิธีการต่างๆ ต่อไปนี้ผู้ไม่หวังดีแฮ็กเข้ามาในกลุ่มเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คนที่ดูแลโดยเฉพาะแอดมินที่ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบดูแลเรื่องของการใช้งานในกลุ่มไลน์นั่นเองเพื่อความปลอดภัยของคนในกลุ่มทุกๆคนรวมถึงข้อมูลสำคัญต่างๆครับ
Tech It Easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค